สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอารีรัตน์ศรีพิทักษ์นะคะ หรือคุณครูแต้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ รู้รอบปลอดภัยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้จากคลิปที่แล้วกับคุณครูหมวยไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้สาระที่ควรรู้เรื่องที่ 4 การสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นสัญญาณเตือนภัย และเรื่องที่ 5 การปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในที่สาธารณะนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่ 4 การสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นสัญญาณเตือนภัย เด็กๆ คะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราบางสิ่งอาจจะไม่ปลอดภัย เด็กๆ ต้องหัดเป็นคนช่างสังเกต เพราะการสังเกตจะช่วยให้เราพ้นจากอันตรายต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ของเล่นในสนามเด็กเล่น โต๊ะเก้าอี้ที่เด็กๆ นั่ง มีความแข็งแรงหรือว่าชำรุด หรือเมื่อเด็กๆ ได้กลิ่นเหม็น กลิ่นไหม้ ให้เด็กๆ สังเกตมองหากลิ่นนั้น เพราะอาจมีสาเหตุมาจากไฟฟ้าช็อต เมื่อเด็กๆ เจอแล้วต้องรีบแจ้งผู้ปกครอง ห้ามแก้ไขเองเด็ดขาด เพราะอาจเกิดอันตรายกับตัวเด็กๆ ได้นะคะ สาระที่ 5 การปฏิบัติตนและป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นกับตนเองเมื่ออยู่ในสถานที่สาธารณะ เมื่อเด็กๆ ออกไปนอกบ้านกับผู้ปกครอง สิ่งสำคัญคือห้ามอยู่ไกลจากผู้ปกครองนะคะ หากมีการพลัดหลงกัน สิ่งสำคัญคือต้องมองหาคนที่ไว้ใจได้ให้ช่วยเหลือ เช่น ตำรวจ ห้ามรับของหรือไปไหนกับคนแปลกหน้า เพราะอาจเกิดอันตราย หากมีเหตุร้ายให้เด็กๆ ตะโกนดังๆ ให้คนช่วยนะคะ เพราะการตะโกนดังๆ จะทำให้คนแปลกหน้ากลัวค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว คุณครูแต้วก็มีเรื่องจะฝากเด็กๆเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับรู้รอบปลอดภัย ให้เด็กๆหลีกเลี่ยงไปสถานที่ที่แออัดนะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหลังที่ออกจากบ้านนะคะ และหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะลูก แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ